หนึ่งวันที่กรุงเทพมหานคร มาจากบาหลี แล้วมาต่อทะเลไทยพี่น้อง เทียบกับหนา เป็นสิ่งที่เพิ่นอวยมาสุดทางเนาะปลากระพง มาฮอดแล้วพี่น้องเยาวราช อันนี้มันหาดยัง คือว่าคนคึกคืนให้พี่น้องเบิ่งไหมเขาขายอะไรบ้าง อันนี้ก็นมตัวนี้ก็นมคือกัน อันจากกันเล่า อันนี้อยู่สวรรณเขต อยู่สวรรณเขต โอ้ มาอยู่เฮิงหรอบ่ มาได้3 เดือนแล้ว โอ้ คนบ้านเดียวกันพี่น้องมาเจอคนบ้านเดียวกัน เดี๋ยวมาซิมบัวลอยเนาะ เบิ่งบรรยากาศตลาดสตรีทฟู้ดบ้านเขา ว้าว กรุงเทพมหานครพี่น้องวิวกรุงเทพ มื้อนี้ สบายดีกรุงเทพมหานครพี่น้องมื้อนี้ก็กำลังสิออกไปเลาะกรุงเทพเนาะมื้อเดียวในกรุงเทพว่าสิได้ไปเลาะไสแหน่เพราะว่ามื้ออื่นก็กลับแล้วมื้อวานมาฮอดแบบเบิดพลังงานเลยก็เลยบ่ได้ไปทางใดเบิด เดี๋ยวมื้อนี้ สิไป เลาะ ไปอิหยังเกาะ โอ้ยเขาเอิ้นว่า ไปมูเตลูหน่อยหนึ่งเนาะตามความเชื่อ <laughs> เดี๋ยวไปเซเว่นก่อนสิไปเติมเงินใส่ทรูมันนี่ก่อนแล้วก็สิไปเลาะจักสิไปไสแหน่บ่ฮู้สวยแล้วจึงได้ออกมา เดี๋ยวจังได๋ก็เบิ่งติดตามนำกันเนาะไป ลองใช้บริการแกร็บครั้งแรก หลายเทื่อแหละแต่ว่า สบายดีกรุงเทพอีกเทื่อพี่น้อง <laughs> มาฮอดเซ็นทรัลเวิลด์เนาะอันนี้เป็นบรรยากาศ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์เฮานั่งแท็กซี่ออกมา กดแกร็บหั้นแหละเนาะตั้งแต่ หน้า คอนโด แล้วก็มาเลาะ เซ็นทรัลเวิลด์ ในรอบ5 ปี บ่ได้มาเลาะจังซี้ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกัน ก็บรรยากาศเมืองบ้านเมืองเพิ่น นี่หรือบรรยากาศในเมือง หน้าตาประมาณนี้ มันเป็นไอ้อันนั้นแล้วเพราะว่าเห็น อลังการดีเนาะ
ใช่อันนี้มันต้องได้เปิดจะเปิดว่าล่ะ
โอ้บ่โอ
นี่ลงเออนี่ลง้เรือเลย เซเว่นก่อนหันวะ
หนึ่งวันที่กรุงเทพมหานคร
จริงนะ ถ่ายไหม
ถ่ายสิ รอกรุงเทพรอไปรอมาฮอดไซนี่นี่มื้อนี้พี่กุ๊กเด้อพามาเที่ยว
ที่อะไรเนี่ยตรงนี้เขาเรียกบางขุนเทียนบางขุนเทียน
โอ้บางขุนเทียนเนาะเป็นรุ่นอ้ายที่ฮู้จักกันมาตั้งแต่ปี2000เท่าใด
2018 17
2017 2018เนาะ แล้วเจอกันล่าสุดตั้งแต่เข้ามาเที่ยวพุ่นแหละ ก็เลยมาลินกรุงเทพมีโอกาสออกมาก็พากันมาเที่ยวมาเบิง ตอนนี้มันเป็นปากอ่าวเดี๋ยวสิพากันไปกินข้าว
เป็นป่าชายเลนมันเป็นป่าชายเลน
โอ้เมืองหลังเป็นป่าชายเลนบ่
ใช่จะออกปากอ่าวทะเลไปอ่าวไทยได้
โอ้ แต่ว่าตอนนี้สิพากันไป ออกปากอ่าวไปกินข้าวเนาะ
ใช่เป็นปากอ่าวเป็นนั่งคาเฟ่อยู่ริมกลางทะเล
คาเฟ่กลางทะเล
<laughs> เป็น
โอ้โห
คาเฟ่เป็นรีสอร์ทฮะ
รักทะเลซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมากินข้าวอยู่ริมปากอ่าวทะเลโอ้ นี่คือทะเลไทยพี่น้องมาจากบาหลีแล้วมาต่อทะเลไทยพี่น้องเห็นบ่นี่ ลมดีแท้ลมดีแท้ เดี๋ยวมากิน อาหารทะเลแซ่บๆเนาะมื้อนี้ใหม่ๆ แบบ รสชาติก็แบบถูกปากถูกใจนะแล้วก็มาเบิ่งความสดใหม่ของอาหารทะเลอยู่นี่เนาะ ว้าวเป็นปากอ่าวเนาะ
นู่นหัวหินนู่น
ใช่
พัทยาฝั่งนู้น
โอ้ฝั่งนั้นเป็นหัวหินฝั่งนี้เป็นพัทยา
พัทยา
ว้าวขับรถออกมาแต่กรุงเทพคราวเดียวนึงพี่น้องก็ฮอด เบิ่งฟังเสียงลมแหม โอ้ยดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติให้เต็มที่เนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดเวียกต่ออีก <laughs> นี่ รักทะเลซีฟู้ด ว้าว อยากกินหยังอยากกินหยังเด้ปลากระพงรักทะเล
ไปกับไหนก่อนรักทะเล
กุ้งราดซอสมะขาม
รักไหนวะ
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน มีแต่แนวอยาก <laughs> เอาทุกอย่างได้ไหม <laughs> ประเภทรายการอาหารประเภทต้ม มื้อนี้ก็บ่คิดว่าตัวเองสิได้มาฮอด ริมปากอ่าวทะเลจั่งซี้เนาะเพราะว่าคิดว่าสิได้เลาะเล่นในกรุงเทพแต่ว่าในกรุงเทพล่ะ ถามกันไปถามกันมาว่าอาหารอิหยังแซ่บๆแล้วก็เลยว่าอยากกินหยังก็เลยเว้าเมนูไปประมาณนี้ประมาณนี้สุดท้ายขับรถออกมาฮอดปากอ่าวทะเลเฉยเดี๋ยวมาเบิ่งของกินแซ่บๆนำกันเนาะเพราะว่าก็ตั้งใจแบบอยากกินแนวนี้แหละมันค่อนข้างจะหากินยากเนาะอยู่บ้านเราแต่มื้อนี้ได้มาฮอดหม้องแล้วเดี๋ยวสิมาชิมมากินนำกัน ของกินแซ่บๆแล้วก็เป็นอิหยังที่คิดฮอดไปบาหลี8มื้อ บ่ได้กินแนวแซ่บๆจั่งซี้เลย เริ่มจากต้มยำก่อนนะจ๊ะนี่
ได้จ้า ต้มย
อุ้ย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 
ำไข่ปลาริวกิวที่หากินยากมากนะ
ไข่ปลานี่บ่
ใช่ครับกลมๆขาวๆนี่แหละเหมือนไข่มุกอ่ะอร่อยมากมันปลาริวกิว
เขาเอิ้นหยังเกาะ
ไข่ปลาริวกิว
โอ้ไข่ปลาลิกิวเนาะ
ลิงปิงลิงปิงหรือริวกิวประมาณนั้นแหละนี่ใช่
บ่ฮู้แหละแต่เดี๋ยวสิชิมเพิ่นว่าของหายาก
หายากอ่ะหากินยากอร่อยไหม
ว้าว
เหนียวใช่ไหมหนุ่มๆเหนียว
อืม
มันใส่ต้มยำเอาพูดง่ายๆเอาไปทำแกงอ่อมแบบบ้านเราได้อะปลาเนี้ยมันอร่อย เออแกง
รสชาตินี่แหละสิคิดฮอด
<laughs> จริง
ว้าว
โอเค
ไม่พอของ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะส่วนหลายมาไทย มักน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเจ้า มันจะแบบ ไปไสก็บ่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
ใช่ไม่วิธีทำมันก็ยังง่ายๆนะมันแค่ใช้
อืม
รากผักชีหนึ่งกระเทียมพริกน้ำมะนาวสดน้ำมะขามเปียกนิดนึง
โอ้
ใส่น้ำปลาเกลือชูรส
แล้วก็ หอม
หอมต้นหอม
หอมใส่
หอมไม่ต้องใช้ใช้หอมชี
ผักชี
ผักซี่หรือต้นหอมปลอมภาษาลาวหอมปลอมหอมปลอมเอารากผักชีแบตหมดหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออภาษาหอมปอบ นี่แหละ บ่มันหมดเอง
นั่นแหละ
มันยังถ่ายอยู่
ไม่ใช่ไหมเออนั่นแหละอร่อยทำง่ายลองทำดูก็ได้
เดี๋ยวตัวนี้เป็นสิ่งที่เพิ่นอวยมาสุดทางเนาะว่าปลากระพง
น้ำจิ้มอร่อยปลากระพง ใช่มันอร่อยใช่บางที่
ทอดน้ำปลา
ในกรุงเทพอร่อยมากจริงอร่อยจริง
ว้าว
กินเย็นหัวนะกินเย็นหาง
โอ้ นี่
อืม กินกับน้ำจิ้มกินกับนี่กินกับน้ำจิ้มนี้อร่อยเนี่ย
จะชิมเลยลองเนื้อมันก่อนดิ
ใช่กินแล้วกินกับจิ้มนี้
ลองแบบว่า เปล่าจิ้มหั้นนะ
อืม เป็นไงอร่อยไหม อืมนั่นแหละอร่อย ถ้าแบบบ้านนอกเขาก็กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็อร่อยนะใช่ไหม
เนื้อมันแซ่บเนื้อมันนุ่มๆ
อืม ใช่เขามากอะไรบ้านนอกอะไรเงี้ย
อืม
กินกับน้ำจิ้มนี้จะอร่อยกว่าซีฟู้ดเนาะ
แม่นบ่
มันจะได้ออกเปรี้ยวหวานกันไปเหมือนน้ำจิ้มยำอ่ะ
โอ้
ใช่
เดี๋ยวลองกับน้ำจิ้มของเพิ่นก่อน
อืม
อืม
โอเคไหม
แซ่บมาก
<laughs>
รสชาติจั่งซี้แหละ
ใช่ไหม
ที่ อยากกิน
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศมายังบ่ได้กินแนวนี้
ใช่
อื้อหือ
ก็ ก็โอเคนะตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวบักใหญ่
อืม
เทียบกับหน้า เกือบซ้ำหน้าข้อยเลย อ่ะเดี๋ยวสิกินแซ่บๆกันได้อบัดนี้ กับบรรยากาศริมปากอ่าวลมพัดหน้ามาเที่ยวเลาะเยาวราชเนาะ
ร้านนี้น่าสนใจนะ
ร้านนั้นมันยังคนต่อคิวหลายแท้
เป็นร้านไอติม
โอ้ไอติมทอด
ใช่
ไปเดินก่อน เป็น คนก็หลายของกินก็หลายเนาะบ่ฮู้สิกินหยังเลย ເດ້ ຮ້ານຫູສະຫຼາມ ອູ້ ຄົນຫຼາຍແທ້ ຊ່ວງນີ້ນັກທ່ອງທ່ຽວຈີນມາຫຼາຍໆເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານຫຍັງ ຄືວ່າຄົນຄຶກຄື້ນແທ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແມ ບັນຍາກາດຢູ່ເຍົາວະລາດເດີ້ ຄົນຄຶກຄື້ນຫຼາຍ ໂອ້ ເບິ່ງແມ ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ เยาวราช ຕໍ່ ຫຼັງຈາກໄປກິນອາຫານທະເລບາງຢ່າງເນາະ ດຽວຊິອອກມາເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຫຍັງກິນອີກບາດນີ້ ມາຕ້ອງຕາມດ້ວຍຂອງຫວານແຫຼະປະເນາະ ດຽວເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິໄດ້ຫຍັງກິນ ໄປເບິ່ງຂອງຫວານ เขาขายอะไรบ้าง
ไม่รู้อะ
ว้าว ใส่ อันนี้มันหยังนี่
ชาไข่มุกนมเหนียวนมเหนียวนม
โอ้ นมเหนียว ມາເລາະເບິ່ງແນວກິນເນາະ ເອີ ຮູ້ແນວນີ້ບໍ່ໄປກິນອາຫານທະເລກ່ອນກໍດີເນາະ ເຮົາມາເລາະກິນຈັ່ງຊີ້ຄືຊິແບບຄັກກວ່າເນາະ ປ່ອຍທ້ອງວ່າງໆແລ້ວມາເລາະຈັ່ງຊີ້ຄືຊິຄັກກວ່າ ເບິ່ງ ດຽວເບິ່ງນີ້ກ່ອນນີ້ເດ້ บัวลอยน้ำขิง
ลูกจากเลยนะลูกชิ้นลูกอะไรนะเขาเรียก
ลูกชิดลูกลาน
ลูกลานเออลูกลานไม่ผิด
ลูกลานนมสด
ลูกลานเออลูกจากเออลูกลานนั่นแหละ
ตัวนี้พุด
ครับดำแก้วไม่ใช่แก้วนะ เอาเหมือนกันไหม
นมถ้วยหนึ่ง
เรมี่ อะไรแนะนำ โอ้
นี่มีนี้
ชิมสลิม
ตัวนี้มันยังนี่ โอ้ บัวลอยงาดำนมสด
บัวลอยก็อร่อย
บัวลอยบ่
ใช่บัวลอยไหนอร่อยชอบ
เอาบัวลอยนมสดก็ได้
อันนี้มันจะมีบัวลอย
ไหน
ลานนม
โอ้
อันนี้มันไส้งาดำแต่เป็นแป้งใบเตย
โอ้ โอเค เออ เอาใส่งาดำแต่แป้งใบเตย
อันนี้นะคะ
เออ
เท่าไหร่จ้า
อุ้ย
รีวิว
นี
ลูก่ ลานลูกไม่ใช่ลูกจาก
โอ้
ลูกจากเป็นลูกเล็กกว่านี้เขาบอก
ลูกยังก่อ
ลูกลาน
ลูกลาน
ลานคล้ายๆลูกจากนั่นแหละ
โอ้
ลูกลาน
นี่ เดี๋ยวจะชิมเนาะ
มันคล้ายแบบ ลูกคล้ายๆลูกชิ้น
อืม อืม นี่นะ แต่มันใส่นมสดเนาะ
อืมมันสดอร่อย
อันนี้ก็นม ตัวนี้ก็นมเหมือนกัน
อันไหนคนเล่าเนี่ย
อันจากลาว
อันนี้ปากเซ่
อันนี้อยู่สะหวันนะเขต
อยู่สะหวันนะเขต โอ้ มาอยู่เฮิงหรอบ่
มาได้3 เดือนแล้ว
โอ้ คนบ้านเดียวกันพี่น้อง มาเจอคนบ้านเดียวกัน เดี๋ยวมาซิมบัวลอยเนาะ อืม แป้งมันนุ่ม
ใช่นุ่มๆใช่ ฟินไหมใส่มะพร้าวไหมข้างในมะพร้าว
เป็นงาดำ
งาดำอืม
แต่แป้งมันนุ่มดีเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวซิมหนามัน
มีฝาปิด กินแล้วก็ไม่เป็นไร
ว้าว แซ่บแซ่บบ่เคยมักบัวลอยแบบนี้จักเทื่อ
<laughs> โอเค
บ๊ายบายแซ่บปากแซ่บเท้า โอ้มิสลินมาจอดนำมิสลินปี2023พร้อม โอ้ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
จับน้ำไก่นะคน
เออ
เยอะ
ป้านี่
ขาหมู
ร้านนี้คืออะไร
ขาหมูกรอบ
โอ้ขาหมูกรอบแบบโลเขา
ใช่ใช่
ม้วน โอ้
หมูกรอบชาบูเขาเรียกอะ
เบิ่งบรรยากาศตลาดสตรีทฟู้ดบ้านเขา
มากเลยนะ
นึกยากนะนี่ ชิมได้ไหมคะ
ได้ครับผม
โอ้ กล่องเท่าไหร่ กล่องเท่าไหร่คะ
โล320ครับพี่
ฮะ
ไอ้นี่160 บาทครับกล่องละ160 บาท
โอ้160ถึงปะ
อันนี้กล่องละ320 บาทครับผม
แต่เกาลัก ไป
โอเคขอบคุณครับผม
ว้าว ไข่หมึก มียังอีกของหวาน ที่อยากแนะนำ
ไอติม
ไอติม
เออลืมพาไปตรงร้านหนึ่งไอติมตลาดบัวที่สดแบบใส่ไข่อ่ะ
เป็น อู้ยนี่แห้งหลายบ่มาเกาลัก
เขากินไหมไอติมแบบไข่ใส่ไข่ด้วยอ่ะไอติมสดใส่ไข่
โอ้ ไอติมใส่ไข่บ่
<laughs> ไข่ดิบนะตัวไอติมสด
โอ้ย มันสิแซ่บบ่
อร่อยไม่มีคาวเลย
บ่
แต่ที่ไม่มีหรอกมันต้องเป็นตลาดพลู ก็มีนะขับรถไป
โอ้ยคือหลายพี่น้อง เนาะนี่ก็เป็นคลิป อยู่ที่ เยาวราชกรุงเทพมื้อนี้เฮาก็น่าจะจบคลิปส่ำนี้รอเบิดมื้อแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ฝนสิตกแล้วนี่